กินกันพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ อ๋อ ฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีสุขุสุขคนนะคะพี่น้องค่ะ มีพอพอก็ Madam Doi มาพามาเก็บ แอปเปิลอยู่พระราชวังคือเก่าพี่น้องค่ะดกคักดกแหน่ไปดูเมือง เออ เต็มเลยค่ะย่อยอาญาพุ่นนะมีแต่มีแต่แนวเดียวนะคะโล่งจอดรถนะคะพาน้องๆมานะคะมาเก็บเห็ดพร้อมนะคะพี่น้องค่ะ มาหาเห็ดแล้วก็สิมาเบิ่งเบิ่งค่ะมึงต้นนี้พี่น้องเอ้ย ดกคักดกแหน่พุ่นนะคะ พุ่นนะพุ่นนะ แดงกักสักอยู่มีแต่แนวเดียว อืม อืม อ่า อ่า ยังย้ำยางอยู่พี่น้องค่ะ
อืม
อืม ต้นนี้อาจจะลูกเล็กนะคะเพราะว่ามันดกนะพี่น้องค่ะมันดก ดกโพดโพนะคะ
แม่แม่ต้นนี้อร่อยมาก
เมืองพี่น้องค่ะมีถึงเต็ม แนวเดียว
เฮ้ย
อืม อืม
ไม่ได้มาดูพระราชวัง ดูดิ
ลูกใหญ่ ลูกใหญ่มาก
อืม
เพิ่นเริ่มแก่แล้วนะพี่น้องค่ะ
ถ่ายถุงอ่ะ
อืม เก็บเก็บพี่น้อง เก็บมาถึงค่ะมันลูกเงี้ยๆมันสูง อืม
อิ่มอ่ะ
แต่ภาพพี่น้องไปชมก่อนนะคะ ชมสุกต้นนะพี่น้องค่ะเพราะว่า อาจจะเป็นมืดๆเป็นไงวะ เพราะว่าเหมือนฝนตกแล้วพี่น้องค่ะเฮ้ยต้นนี้แอปเปิ้ลแดงเหรอ เดี๋ยวมันลอย รู้สึกมันมืดนะคะ เออ แจ้งก็เก่าบ่พี่น้องค่ะปรับแสงแป๊บนึง โอ้ย มันดก ย้ำยางอยู่พี่น้องค่ะ เฮ็ดจังใดใดพี่น้อง ต้นนี้เรารู้สึกว่าจะ อืม อืม คือ เบิ่งค่ะ ถ้าเบิ่งต้นหน่อยๆนี่ค่ะหนุกง่ายๆเบิ่งพี่น้อง แพรร่อนก็มีก็คือว่าต้น ลูกแพรนะคะ ไม่ใช่ต้น หมากใหม่ได้เพิ่นเพิ่นปลูกไว้นะคะพระราชวัง เนี่ยค่ะสถานที่ของพระราชวังเนาะ อืม อืมอืม อืม เธอมันตัวนี้ เขาเรียกอะไรนะลูกนิพุน เฮ้ยลูกพุนมันสุกแล้ว พี่น้องพุน อืม อืม หวานหอมมากพี่น้องคะ เจนนี่หอมมาก อืม แต่มันเป็นสีเหลืองพี่น้อง พุนสีเหลือง อืม ดูค่ะมันสุกหมดแล้วนะเนี่ยดู เก็บพี่น้องค่ะเก็บ เจ๊เลยมาเก็บมาเก็บมากิน พุน พุน หวานหอมมากเลยพุน มันสุกมันสุก เฮ้ยเฮ้ย พุนพุนพุน ลูกพุนไหม ลูกพุนก็ลูกหยัง
ชื่อเดี๋ยว อันหนึ่งสองสามให้ไอถ่ายรูปอยู่ได้ไหม
มาดิ
ฉันฉันอยู่เอากล้องกลงก่อนสิ
นี่นี่
เอา
อืม
ย่าเอาวันแข็งๆดิย่า
คุณเหรอ ต้องแข็งแข็งเหรอ
ไม่มันมันสุก
มันสุกหมดแล้ว
อืมมันสุกหมดแล้ว
หวานมากหวานไป
พี่น้อง มันหวานมันอร่อยมากมันหอมหวาน
ยี่เก็บไปให้คนอีกนะยี่
เก็บไปเลยค่ะ เราไม่ต้องซื้อผลไม้กินนะคะพี่น้องคะ
ฉันบอกว่าให้เอาถุงมาพร้อมมั้ง
นี่เลยถุงบอึดเอ้า
โอ้เบิ่งถุงอีกาวก่อน
ถุงอีก้าเราเต็มเลยค่ะเตรียมพร้อมนะคะ
บ้านมันดกอ่ะ
มันดกมากเลยค่ะ เก็บนะคะเก็บกรุณาเก็บเลยนะคะ เพราะที่บ้านเราไม่ค่อยจะมีกินนะคะ เอ้ยมันมันสูงว่ะ
อยากได้แบบแข็งๆอ่ะไม่ชอบ
ยี่ นี่นี่นี่ นี่พี่น้องมันเตี้ยตัวนี้มันเตี้ยค่ะโอ้ ตัวนี้ยังใหญ่โอ้ย โอ้ my god
แอปเปิลซ้ายพุนขวา
เฮ้อ my god พี่น้องค่ะ ทำลูกไข่ไข่หง ฟิน มันฟินมันฟิน ดูค่ะดูค่ะ
ย่า
อร่อยมากนะคะ
ย่าย่าต้นนี้แข็งย่าย่าต้นนี้อร่อย
เบิ้งค่ะพี่น้อง
ต้นนี้แข็งอร่อยอร่อยไอ้ย่า
ตัวนี้ โอ้โห ถ่ายรูปก่อนนะคะ โอ้ยมันร่วงเห็นไหม
ไว้ไว้ไว้
จับปุ๊บมันร่วงปั๊บเลย
เอาก็จับนิดเดียวเอง
เฮ้ยดูค่ะ
ล่วง นี
ดูดูพี่น้อ่งค่ะ
จือปาก
เฮ้ย
ย่าเก็บให้ไอหน่อยเร็วอยู่เร็ว
เร็ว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 
เอาเอาไหนอะ
ช่วยกันเก็บเร็วเด็ก
เราไม่ได้เห็นหรอกวันนี้เราเรามาได้หลายอย่างเลยวันนี้
เอาหมดเลยลูก ไอเอาหมดเลย
เอาเร็วๆพี่น้องค่ะ
เอาเอาไปแบ่งต้นเลยแบ่งต้นเลยไปเลย ไม่ว่าเราหรอก
มันมีถุงอีก้าแม่เอามาถุงอีก้ามาเยอะไปเอาถุงถุงมาอีก
น้ำฝนแค่นี้ก็กินไม่หมดแล้ว
เราเอาไปแบ่งคนอื่นด้วยไง
ไม่อร่อย ไอ้ยี่ต้นนี้ไม่อร่อย ต้นนี้ไม่อร่อย
โอ้ยใครเลย
ต้นนี้เนื้อร่วนแม่ไม่อร่อย
มันเป็นไงวะ
กลับไปต้นเดิมกลับไปต้นเดิมแม่
เนื้อมันร่วน
อืม
อร่อย เนื้อมันร่วน
เนื้อมันแน่น
มันร่วน คนหนึ่งบอกแน่คนหนึ่งด้วยตกลงอันไหนกันแน่
หอมหวานได้พี่น้องค่ะ อืม เฮ้ยมันหวานมาก เฮ้ยเฮ้ยน่าเกลียด แอปเปิลต้นหน่อยพี่น้องค่ะ
หอมอ่ะ
อ๋อแอปเปิลนี้ไงที่เรา ที่เรากินที่อีก้างไง อุ้ย
อุ้ย
มีคนมากินก่อนฉัน
อุ้ย อยู่อยู่ทำไมได้ลูกเฮียจังเลย
<laughs> อุ้ยฉันมองมาไกลๆลูกใหญ่ๆตรงไหนวะ มันหวานไหม
อืม
ดูพี่น้องคะ ดูแพรร่อน ลูกแพรนะคะลูกแพรไหมไทย เฮ้ยเจนตุกลูกนั้นก็ใหญ่ อันนี้ต้นแพรด้วยพี่น้องค่ะเห็นปะ ต้นแพรต้นแพร เฮ้ยมันมีหลายอย่างมากเลยเห็นไหม แพร เนี่ยค่ะ แพรร่อนนะ แต่เราจะไม่กินเพราะเนื้อมันแข็งมาก เราจะเลือกกินเราเราสวยเลือกได้นะคะวันนี้ โอ้ยดูค่ะพี่น้องค่ะ ดูสิคะ เออยำยางเลยพี่น้องเอ้ย คือมันเยอะ เขาก็ให้เราไปเก็บนะไม่มีปัญหานะคะพี่น้อง คือมันล้นถิงนะคะ ของหลวงเรากินได้ที่เนี่ย อืม อืม นี่ค่ะถนนนะ คือทุกคนมีความสุขนะพี่น้องค่ะ แอปเปิลเขียวหรืออะไรไม่รู้เต็มเลยเนี่ย ต้นหน่อยๆเพิ่นปลูกไว้เพิ่นขึ้นไปเลยค่ะ อุดมสมบูรณ์นี่เลย อืม อืมแอปเปิล
น้ำฝน ทางนู้นต้นอะไรอ่ะเนี่ยที่มัน
นู้นเขียวๆอ่ะ
มันคือต้นอะไรอ่ะแอปเปิลเขียวเหรอ
อ๋อเราไปดูกันนะคะ
แม่มันคือเป็นเอกลักษณ์แต่ต้นน้อยๆนี่จะหมากมีแดง
มันฝาด
แม่หนูไม่ได้เอาเยอะมากอ่ะดู
ไม่เอาเยอะ ดูพี่น้องค่ะ
แม่นะเนี่ยหนูไม่ได้เอาเยอะมากดู
อ๋อ
เบิ้ง
หอมมันหอมมากเลย
จริงเหรอ
หอมมาก
มันหอมมากเลยเหรอ
อืม มันอร่อย มันหอม
โผดโพหน่อยอย่างกัดหูดังน่ะ ไปยุบยุบอยู่
แม่งกระไร อืม เบิ้งค่ะพี่น้องค่ะ มันบ่แม่นว่าบ่ดกมันดกสุดๆ แต่มันสุกสุกมากวันนั้นมันวันนั้นเรามาเราไม่เห็นเนาะ คลิปนี้อ่ะสี่นาทีละ เฮ้ยเราไปดูต้นเขียวๆปะ อืม หอมมากเลยค่ะ ค่ะทุกคน มีคนมาเก็บแล้วนะพี่น้องค่ะ คุณ เขาก็มาเก็บเพื่อเฮาแหละ โอ้ เจนพุนสีม่วงเร็วเร็วเร็ว อืม สีม่วง คืออะไร ลูกพรุนสีม่วงอ่ะ อืมเปรี้ยว
ไหวแล้ว
อ่า เป็นเปรี้ยวฝาด <laughs> มันเปรี้ยวแล้วมันฝาด
สีอะไร
สีม่วง
สีอะไรดิ
สีม่วง
โอ้ย คุณได้อีกแล้วนะเจ๊
<laughs> สีม่วงแต่มันลูกเล็ก
โอ้ยจ้ะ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 ลูกซ้ำได้ก็ได้โอ้ยที่หนูเจ๊เอ้ย
อืม อืม แต่มันฝาด อืม อ้ายฝาดมากพี่น้องเอ้ย เจนดี้ ไล่ตาว่าพี่น้องคะ อารามตากับต้นผลไม้ด้วยค่ะพี่น้องเอ้ย เฮ้ย ให้ลูกกัน ไปค่ะพี่น้องไปต่อนะคะเดี๋ยวพาไปเบิ่งไหล ต้น ต้นเขียวๆเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะเห็นบ่เห็นบ่เห็นอยู่ไกลบ่ อยากไปเบิ่งนะคะว่ามันคือต้นอีหยังต้นสีเขียวแอปเปิลเขียวไหนเป็นแอปเปิลเขียวค่ะ อันนี้กับ แพรอนนะคะ อาจจะไล่ตากัน Madam Doi เด้อค่ะ โอ้โห เบิ่งพี่น้องเอ้ย เบิ่งมัน ดก ดกนะคะ สะออนนะคะพี่น้อง แต่พอกินมันกะ รสชาติกับแอปเปิลอ่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> บรรยากาศดีค่ะห้ามีเห็ดเนาะพี่น้อง กะว่าจะมาเก็บเห็ดอยุทธพระราชวังนะคะ มีแต่ต้นแอปเปิลเด้พี่น้องค่ะ เพิ่นปลูกไว้นะคะบ่อึดบ่อยาก เพิ่นปลูกไว้งามอีหลี สวนเพิ่นนะคะใหญ่อีหลีค่ะ เอามานับกับ นะคะเพิ่นเห็นบ่เข้าเจ้าก็มาเก็บกินคือกันนะพี่น้อง พี่น้องเอ้ย เข้าเจ้าก็มาเก็บกันเห็นบ่ มันมันมีแต่เฮาดอกค่ะ มันมันมีแต่คนไทยพี่น้องฝรั่งเพิ่นก็มาเก็บกินนะคะมันก็บ่ได้ว่าเพราะว่ามันก็ล้นทิ้งนะคะ เฮาก็เอาไปได้ซ้ำกินนะคะพี่น้องค่ะ อันนี้คือต้นอะไรไม่มีดอน อ้าวทำไมไม่มีลูก อืมต้นนี้คือแอปเปิลเขียวนะคะ อันนั้นคือแอปเปิลแดงเห็นไหมคะ เขียวแดงโอ้โหมันเยอะมาก นะคะแอปเปิลเขียว แอปเปิลเขียวด้วยค่ะพี่น้องค่ะ นี่คือแอปเปิลเขียวนะคะ แอปเปิลแดง ดูดูดูค่ะ โอ้มีกลิ่นหอมนะคะเนี่ยมีกลิ่นหอมดกมากๆ โอ้ my god โอ้ โอ้ยหลายเลยพี่น้องค่ะมันอลังการล้านสาง มากๆเลยค่ะดูอ่ะ โอ้ ดกนะคะย้ำยางย้ำยวง เป็นยวงเป็นยวงอยู่ค่ะ เป็นยวงเป็นยวงอยู่พี่น้องเออไปมองใดก็มีแต่เต้นลูกมันเห็นปะค่ะ โอ้ my god มันคือ นี่ค่ะ โอ้เห็นทางไหนคือ โอ้อันนี้ดกจนงาคาลิ เดี๋ยวพาไปเบิ้งเกือบทุกต้นนะพี่น้องค่ะ เบิ้งค่ะ อันนี้ดกจนงาพาลี <laughs> งาหักนะคะ มันเถาแล้วเนาะ เพิ่นแก่แล้วเนาะ นี่กับแอปเปิล พระราชวังนะคะ ที่นี่ก็เป็นเป็น สถานที่ของพระราชวัง แล้วก็สถานที่ใหญ่กว้างค่ะพี่น้องคะเมื่อนั้นป้า Madam Doi เคยพามาแล้วแต่ว่าอาจสิลงคลิปยังมาเบิดเนาะ แล้วก็ดูค่ะ อันนี้อันนี้ลูกเล็กหน่อย แต่ก็เยอะเหมือนกัน แต่ลูกหน่อยนะพี่น้องคะ โอเคค่ะนู้นข้างในก็แมนเด้อค่ะพี่น้อง พูดนะคะบ่อึด หลายอีหลีหลายอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ ไป คลิปนี้ Madam Doi ก็สิจบคลิปไว้นะคะ จบคลิปไว้นะพี่น้องค่ะกี่นาทีแล้วเก้านาทีครึ่งก็อาจจะสิบนาทีนะคะ ขอบคุณขอบอกขอบใจสุผู้สุคนนะคะ ที่พี่ มารับตามชม มา รับชมติดตาม คลิปของ Madam Doi เนาะค่ะ กะเดี๋ยวกะอำลาพาจากมาแล้วอ่าโม อ่าชาว YouTube หรือว่าพี่ เอฟ ซี นะคะโอ้ตกใจนึกว่าอะไรนะอีก อำลาพาจากกันไปเนาะค่ะพี่น้องคะดู กับแอปเปิลนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ